ชาตินี้ข้าจะไม่รักท่าน บทที่ เก้าสิบสอง วันนี้ท่านหญิงยงหนิงมาที่บ้าน ทั้งยังพาข้าไปพบเหล่าฟูเหรินด้วยกัน ข้าเห็นท่าทางของนาง นับว่าแสดงออกชัดเจนมาก ขอเพียงมีโอกาส นางจะต้องเอ่ยปากออกมาแน่ ถ้าเหล่าฟูเหรินจัดการเรื่องฉีเฉินให้นาง จิ้นอ๋องคงไม่ขัดขวาง แต่ท่านหญิงยงหนิงแต่งเข้ามา ก็คงจะไม่มีความสุข ชาติก่อน ตอนอยู่ในจวน ข้าเห็นนางยิ้มน้อยมาก เมื่อนึกถึงเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา ก็รู้สึกเสียดายแทนท่านหญิงยงหนิง นางรู้ดีว่าท่านหญิงที่น่ารัก สุดท้ายจะมีจุดจบเช่นไร ดังนั้นจะให้มองดูเฉยๆ ไม่ทำอะไรเลยอย่างนั้นหรือ ฟังเจ้าพูดแบบนี้ คิดอยากจะช่วยท่านหญิงยงหนิงละสิ ฉีเซียนกับกู้ชิงจู ถือว่ารู้ใจกันมาก ไหนเลยเขาจะไม่รู้ว่าภรรยากำลังคิดอะไรอยู่ กับเขาแล้ว กู้ชิงจูไม่คิดจะปิดบัง จึงพยักหน้า รู้ดีว่านางไม่มีความสุข แต่กลับนิ่งดูดาย จะโหดร้ายเกินไปไหม ฉีเซียนหมุนร่างของกู้ชิงจู ให้หันกลับมามองหน้าตน ทุกคนมีชะตากรรมของตัวเอง เรื่องของท่านหญิงยงหนิง กับฉีเฉิน ย่อมต้องให้พวกเขาประสบด้วยตนเอง หากเราเข้าไปยุ่ง พวกเขาอาจไม่สมปรารถนา เรื่องความรักก็เหมือนคนดื่มน้ำ จะต้องให้พวกเขารับรู้ถึงความร้อนเย็นด้วยตนเอง ฉีเฉิน อาจไม่ได้รักท่านหญิงยงหนิงในตอนนี้ แต่อย่าลืมว่าต่อมา พวกเขาก็ย้ายกลับไปพักอยู่ที่จวนท่านหญิง ส่วนเราก็ไปยังชายแดนม่อเป่ย จึงติดต่อกันน้อยลง กู้ชิงจูมองหน้าสามี ดังนั้นท่านจึงไม่เห็นด้วยที่ข้าจะเข้าไปยุ่งเรื่องของพวกเขาใช่หรือไม่ ฉีเซียนนิ่งไปครู่หนึ่ง หากเจ้าอยากยุ่งจริงๆ ก็ต้องทำให้ท่านหญิงยงหนิงเชื่อว่าฉีเฉินไม่ใช่คู่ครองที่ดี ถ้าเพียงบอกเล่าให้นางฟัง เกรงว่านางจะไม่เชื่อเจ้า เรื่องนี้เจ้าน่าจะเข้าใจดี ไฉนกู้ชิงจูจะไม่เข้าใจ ชาติที่แล้วนางมีโอกาสแต่งกับฉีเซียน หากมีคนมาพูดว่าฉีเซียนกับนางไม่ใช่คู่กัน นางต้องไม่เชื่อแน่ และยังต้องรู้สึกว่าคนผู้นั้นตั้งใจจะหาเรื่องตน เอาล่ะ เอาล่ะ อย่าเสียเวลากับเรื่องของพวกเขาเลย ปล่อยให้เป็นไปตามวาสนาเถอะ ฉีเซียนจูงกู้ชิงจูไปยังห้องด้านใน เขาต้องเปลี่ยนเป็นชุดอยู่บ้าน แต่ก็อยากคุยกับนางด้วย จริงสิ เจ้าบอกว่าวันนี้ไปเรือนอี้โซ่มา ได้พบท่านย่าแล้วหรือ กู้ชิงจูหยิบชุดยาวที่ใส่อยู่บ้านออกมาจากตู้เสื้อผ้า แล้วส่งให้ฉีเซียน จากนั้นก็นั่งลงบนม้านั่งตัวเตี้ยข้างเตียง ลูบท้องพลางรับคำ ได้พบแล้ว ฉีเซียนเห็นนางคลำท้องอยู่ตลอดเวลาจึงถาม ไม่สบายท้องหรือไร อืม กู้ชิงจูพยักหน้าตอบตามตรง โดยไม่ปิดบัง กินจนอิ่มเกินไป คำตอบนี้ทำให้ฉีเซียนประหลาดใจอย่างมาก ภรรยาทานน้อยเพียงใดเขารู้ดี เว้นแต่จะพบอาหารที่ชอบเป็นพิเศษ จึงเกิดเรื่องเช่นนี้เข้า ฉีเซียนก้าวเข้ามาอุ้ม แล้ววางลงบนตักของตัวเอง กู้ชิงจูไม่รู้ว่าเขาคิดจะทำอะไร รู้เพียงชั่วครู่ หน้าท้องของนางก็อุ่นวาบ ฉีเซียนกอดนาง พลางใช้มืออีกข้าง วางลงบนหน้าท้องของนาง เพื่อให้นางอุ่นขึ้น มือของเขาใหญ่ เมื่อลูบท้องแล้ว จึงรู้สึกสบาย นางไม่ดิ้นหนี แต่กลับนั่งพิงตัวเขาเงียบๆ ของในเรือนเหล่าฟูเหรินอร่อยเหลือเกิน ไม่รู้วันหน้าจะมีโอกาสได้กินอีกไหม เวลาที่กู้ชิงจูไม่สบาย มักจะว่านอนสอนง่ายเป็นพิเศษ ทั้งอบอุ่นและอ่อนโยน จนทำให้เขาแทบจะควบคุมตัวเองไม่อยู่ แต่ฉีเซียนรู้ว่าทั้งหมดเป็นเพียงเปลือกนอก หากเขาฉวยโอกาสนี้ทำอะไรนางจริงๆ กู้ชิงจูคงโกรธเกลียดเขาไปตลอดชีวิต ภรรยาเขายังมีแผลในใจ เขาจะรีบร้อนไม่ได้ ต้องค่อยๆมอบความอบอุ่นให้นางทีละนิด ขอเพียงเจ้าอยากกิน ข้าเรียกแม่ครัวคนนั้นมาทำให้เจ้าเมื่อไหร่ก็ได้ กู้ชิงจูเอนร่างลงในอ้อมกอดของฉีเซียน รู้สึกอุ่นสบาย จนเริ่มง่วง เหล่าฟูเหรินไม่ชอบให้ใครมายืมคนของนาง ข้าเพียงแต่คิดถึงความหลังเท่านั้น ชาติก่อน เหล่าฟูเหรินดีกับข้ามาก แต่ข้ากลับไม่ทันได้ส่งนางเป็นครั้งสุดท้าย บัดนี้กาลเวลาเปลี่ยน คนเปลี่ยน นางจำข้าไม่ได้แล้ว อยู่ดีๆ ไปคิดถึงเรื่องเหล่านี้ทำไม ท่านย่าในตอนนั้นไม่ได้มีเจ้าคนเดียวที่ส่งนางไม่ทัน ข้าเองก็ไม่ทันเหมือนกัน นางจากไปอย่างกระทันหัน หมอหลวงต่างบอกว่าต่อให้เป็นเทพเซียนก็ยากจะช่วย กู้ชิงจูหรี่ตาลง ในหัวเต็มไปด้วยภาพของนางกับฉีเหล่าฟูเหรินในชาติที่แล้ว ฉีเหล่าฟูเหรินเหมือนกับกู้เหล่าฟูเหรินที่รักนางเหมือนหลานสาว แต่ผู้อาวุโสทั้งสองกลับจากไปเร็ว ทำให้กู้ชิงจูที่ยังไม่อิ่มเอมในความรัก รู้สึกเหมือนบางอย่างขาดหายไป ตอนนั้นว่ากันว่าฉีเหล่าฟูเหรินมีอาการเส้นเลือดหัวใจอุดตัน รักษาไม่หาย ก็น่าประหลาดใจอยู่เหมือนกัน เพราะสุขภาพของฉีเหล่าฟูเหรินดูแข็งแรงดี สีหน้าแดงระเรื่อเปล่งปลั่ง ดูไม่เหมือนเลือดลมบกพร่อง แต่ทำไมจู่ๆเส้นเลือดในหัวใจถึงอุดตันได้ เมื่อนึกภาพที่ฉีเหล่าฟูเหรินกินข้าวเมื่อกลางวัน กู้ชิงจูก็ลืมตาขึ้นมาทันที ถึงได้เห็นใบหน้าของฉีเซียนที่อยู่ใกล้เพียงคืบเดียว และกำลังจะจุมพิต เขาคาดไม่ถึงว่านางจะลืมตาขึ้นกระทันหัน คิดจะถอยก็ถอยไม่ทันแล้ว กู้ชิงจูผลักเขาออก และยืดตัวขึ้นในอ้อมกอดของฉีเซียน สีหน้าดูดุดันขึ้นมา ฉีเซียนเห็นนางเป็นเช่นนี้ จึงรู้สึกหวาดระแวง ยังจูบไม่สำเร็จสักหน่อย จะตำหนิข้าไม่ได้นะ กู้ชิงจูไม่มีใจมาต่อปากต่อคำกับเขา เพราะจู่ๆก็นึกถึงปัญหาที่ทำให้ฉีเหล่าฟูเหรินจากไปขึ้นมาได้ นางหันไปเอ่ยกับฉีเซียน เหมือนข้าจะรู้แล้วว่าทำไมชาติที่แล้วเหล่าฟูเหรินถึงจากไปเร็ว อาหารที่นางกินมันเลี่ยนเกินไป อาหารมันเลี่ยนเมื่อสะสมมากเข้า อวัยวะภายในจะอวบอ้วน ซึ่งเท่ากับเกิดความเสียหาย หากมีอาการหายใจไม่ออกในยามหลับ ก็จะเป็นอันตรายอย่างมาก ตอนที่กู้ชิงจูนั่งกินอาหารร่วมโต๊ะกับฉีเหล่าฟูเหรินในวันนี้ ถึงพบเห็นปัญหา ผู้อาวุโสกินแต่เนื้อและของมันเลี่ยน กินนานวันเข้า ร่างกายจะรับไหวได้อย่างไร หลังจากคุยกับฉีเซียน กู้ชิงจูลองสอบถามกุ้ยมามาที่เรือนอี้โซ่ ก็พบว่าฉีเหล่าฟูเหรินชอบกินของมันเลี่ยนจริงๆ นางวิเคราะห์ว่าโรคไฟในไม่ระบายอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้อีกฝ่ายจากไปก่อนเวลาอันควรเมื่อชาติที่แล้ว อาการของคนไฟในไม่ระบายนั้น ส่วนมากมักจะมีท้องน้อยค่อนข้างใหญ่ สลึมสลือเมื่อตื่นนอน หมอนหนุนจะมีคราบสกปรก ตอนกลางคืนมักกรนเสียงดัง ผมร่วงและมีกลิ่นปาก มีทางแก้เดียวคือ ปรับเปลี่ยนอาหารการกิน กุ้ยมามานำถ้อยคำของฮูหยินน้อย ไปกล่าวเตือนฉีเหล่าฟูเหริน แต่อีกฝ่ายกลับไม่แยแส อีกทั้งยังไม่ยอมให้เรียกท่านหมอมาตรวจสุขภาพ ครั้นเตือนแล้วเห็นว่าไม่เป็นผล กุ้ยมามาจึงได้แต่เงียบ ตกกลางคืน ฝนเทกระหน่ำ หลังจากกู้ชิงจูกลับห้อง ก็เห็นว่าฉีเซียนยืนนิ่งอยู่ข้างหน้าต่าง ที่กำลังเปิดกว้าง ลมพัดกรูเข้ามาในห้อง ฉีเซียนกวักมือเรียกนาง นางจึงเดินเข้าไปหา ทั้งสองมองไปนอกหน้าต่าง ที่เต็มไปด้วยสายฟ้าแลบ สักพักก็ฟ้าร้อง ฉีเซียนถอนหายใจ เจ้าจำพายุฝนหนนี้ได้หรือไม่ กู้ชิงจูไม่เข้าใจความหมาย จำอะไร ก็พายุฝนในตอนนั้นอย่างไรเล่า ตกตกหยุดหยุด เป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็ม ภูเขารอบด้านพังถล่ม หลายหมู่บ้านถูกตัดขาด หลังฝนหยุดยังเกิดโรคระบาดซ้ำเติมเข้ามาอีก ผู้คนในเมืองหลวงต่างพากันหวาดหวั่น คำพูดของฉีเซียนทำให้กู้ชิงจูนึกย้อนกลับไปถึงภาพในอดีต ตอนนั้นนางน่าจะยังไม่ได้แต่งกับฉีเซียน มีพายุฝนตกหนักติดต่อกันหนึ่งเดือนจริง แต่เมื่อไหร่นางก็จำไม่ได้แล้ว รู้เพียงว่าเดือนนั้นนางลำบากมาก เพราะเรือนพักของนางในสกุลกู้เป็นเรือนหลังเล็กสองชั้นที่ง่ายต่อน้ำท่วม เป็นฝนครั้งนั้นเองหรือ กู้ชิงจูพึมพำ ฉีเซียนพยักหน้ารับ น่าจะใช่ ข้าจำได้แม่น ตอนนั้นข้าติดตามท่านพ่อไปตรวจการการขุดลอกคูคลองนอกเมืองอยู่หลายวัน เสื้อผ้าไม่เคยแห้ง หากเป็นฝนครั้งนั้นจริง เกรงว่าในเมืองหลวงต้องมีผู้ประสบภัยไม่น้อย พวกเราควรเตรียมตัวล่วงหน้า ฉีเซียนยืนทอดถอนใจอยู่ริมหน้าต่าง กู้ชิงจูเห็นเขาเป็นเช่นนี้จึงเอ่ยปอบ เราพยายามทำอย่างสุดกำลัง หมู่บ้านทางด้านนอกที่ถูกตัดขาด พวกเราช่วยอะไรไม่ได้ก็จริง แต่สามารถเตรียมข้าวสารอาหารแห้งไปบริจาคได้นี่ ส่วนเรื่องโรคระบาด ความจริงขอเพียงป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ โรคระบาดก็ไม่ได้น่ากลัวถึงขั้นนั้น ท่านจำได้หรือไม่ว่าฤดูร้อนปีหนึ่ง ค่ายทหารที่ม่อเป่ยก็เคยเกิดโรคระบาด ตอนนั้นอาจารย์ของข้าค้นพบต้นตอของโรคจึงควบคุมทัน เมื่อเอ่ยถึงเรื่องนั้นขึ้นมา ฉีเซียนก็จำได้ เขาที่เป็นแม่ทัพ นอนไม่หลับหลายคืน เพราะเรื่องโรคระบาดในค่ายทหาร แพทย์ในค่ายยิ่งไม่กล้าหลับ แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ควบคุมเอาไว้ได้ ข้าจะลืมได้อย่างไร ฉีเซียนถอนหายใจเงียบๆ เหรินเอิ้นถัง มียาสำรองอยู่ไม่น้อย พรุ่งนี้ข้าจะให้พวกหวินเซิงไปกว้านซื้อยาจากร้านขายยามาตุนเพิ่ม แต่ขออย่าให้ได้ใช้จะดีที่สุด นางมีสีหน้าหนักใจ หากเกิดโรคระบาดจริง ข้าจะให้คนไปบริจาคยา กู้ชิงจูพบเห็นความโหดร้ายของสนามรบมามาก จึงเห็นคุณค่าของชีวิตมนุษย์ นางคิดจะพยายามอย่างสุดกำลัง หากสามารถยื้อชีวิตคนได้บ้าง ก็นับว่าคุ้มค่า ได้ วันพรุ่งนี้ข้าจะส่งคนไปช่วยเจ้า ในเมื่อเราได้ใช้ชีวิตมากกว่าคนอื่นชาติหนึ่ง ก็ควรต้องช่วยชาวบ้านให้รอดพ้นจากภัยพิบัติอย่างสุดกำลัง จึงจะถือเป็นการขอบคุณที่สวรรค์เมตตาเรา ฉีเซียนยกมือขึ้น โอบบ่าของกู้ชิงจู พลางถอนหายใจยาว หากไม่ใช่เพราะสวรรค์เมตตา เขากับชิงจูจะมีโอกาสได้ยืนเคียงกันอยู่ตรงนี้หรือ พายุฝนเทลงมาตลอดทั้งวันทั้งคืน วันต่อมากู้ชิงจูตื่นแต่เช้าตรู่ นางให้หงฉีเตรียมรถม้าไปเหรินเอิ้นถัง ส่วนฉีเซียนก็ออกจากจวนไปตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง บอกว่าจะไปดูที่ท่าเรือเพื่อเตรียมสิ่งของป้องกันน้ำท่วมตามท้องถนนเส้นต่างๆที่มุ่งหน้ามายังเมืองหลวง หากต้านไว้ได้ หมู่บ้านก็จะถูกตัดขาดน้อยลง ชาวบ้านที่มีชีวิตรอดก็จะมากขึ้น หงฉีไม่เข้าใจว่าสองผัวเมียกำลังจะทำอะไร นางเพียงหุบร่มเข้ามาในรถม้า แล้วถามกู้ชิงจู ฮูหยินน้อย ฝนตกหนักขนาดนี้ ทำไมถึงต้องออกไปข้างนอกด้วยเจ้าคะ วันฝนตกไม่มีใครมาหาหมอสักหน่อย กู้ชิงจูเลิกม่านรถม้าออก นางชะโงกหน้ามองพื้นถนนทางด้านนอก ระบบระบายน้ำในเมืองหลวงยังถือว่าดี ต่อให้ฝนตกหนึ่งวันหนึ่งคืน น้ำก็ไม่ขัง แต่ต่อให้ระบบระบายน้ำดีเช่นไร หากฝนตกติดต่อกันตลอดหนึ่งเดือน ก็คงต้องท่วม เวลากระชั้นเข้ามาแล้ว วันนี้ฉีเซียนส่งคนราวยี่สิบคนมาช่วยนาง เมื่อมาถึงเหรินเอิ้นถัง นางก็ให้คนทั้งยี่สิบแยกกันออกไปดำเนินการ แบ่งกันเป็นกลุ่ม กลุ่มละสองคน ต่อรถม้าหนึ่งคัน กระจายกันออกไปซื้อธัญญาหารและยาตามร้านค้าต่างๆในเมือง เมืองหลวงนั้นไม่ขาดแคลนเสบียง เมื่อมาถึงยามมีภัย พ่อค้าบางส่วนมักถูกความโลภครอบงำ พวกเขาจะขึ้นราคาสินค้าที่จำเป็นสำหรับชาวบ้าน ใครให้ราคาสูงก็ได้ไป หากชาวบ้านหาซื้อของไม่ได้ ก็ต้องอดกันทั้งครอบครัว หลังจากกู้ชิงจูจัดการงานทุกอย่างเรียบร้อย คนในเหรินเอิ้นถังทั้งหมดต่างตกตะลึง หงฉุยยังอ้าปากค้าง ดึงร่างกู้ชิงจูมาเตือนเบาๆ ฮูหยินน้อย ซื้อของมากมายเช่นนี้ ต้องใช้เงินมากโขนะเจ้าคะ ข้ารู้ที่ข้ามีอยู่กับตัว ก็เพียงสองสามหมื่นตำลึง แต่ฉีเซวียนเพิ่งให้มาอีกหนึ่งแสนตำลึง หากยังไม่พอก็ให้ไปเก็บจากร้านค้าในเมือง บอกเถ้าแก่ทั้งหลาย ให้ปิดบัญชีในช่วงครึ่งปีแรก แล้วส่งรายได้กลับมาให้ข้าทั้งหมด ถ้าไม่พออีก ข้าจะเปิดคลังสินเดิมมาเติม หงฉีฟังแล้วจะเป็นลม แต่นางถูกกู้ชิงจูผลักให้ขยับไปด้านข้าง ทุกคนฟังชัดเจนกันหมดแล้วใช่หรือไม่ พยายามรวบรวมให้ครบตามจำนวนในรายการ หากเงินไม่พอก็ให้เถ้าแก่เหล่านั้นมาเอาเงินที่เหรินเอิ้นถัง ส่วนตัวยาพวกนั้นมอบให้อวิ๋นเซิงกับเหลียงฝูรับผิดชอบไป ไม่ว่าราคาเท่าไหร่ ขอให้ซื้อมาได้ให้มากที่สุด ข้ามองแล้ว ฝนครั้งนี้คงไม่หยุดง่ายๆ หลังพายุฝนผ่านพ้น อากาศจะร้อน เกิดโรคระบาดได้ง่าย ถ้าเกิดโรคระบาดขึ้นมาจริงๆ ชาวประชาจะต้องเดือดร้อนไปทั่วทั้งเมืองหลวงแน่ หวินเซิงกับเหลียงฝู่สบตากัน หวินเซิงเอ่ยปาก อาจารย์ ฝนเพิ่งจะตกเพียงคืนเดียวเท่านั้น ท่านก็เครียดเช่นนี้แล้ว ตอนบ่ายก็น่าจะหยุด เราซื้อยากับอาหารแห้งมาตุนมากมายขนาดนั้น หากฟ้าใส ของก็ต้องเสีย เราจะไม่เสียเงินไปเปล่าๆหรือขอรับ กู้ชิงจูไม่รู้จะอธิบายให้พวกเขาฟังอย่างไร จึงได้แต่เร่งให้พวกเขาออกไป เรื่องนี้พวกเจ้าไม่ต้องสนใจ หากฟ้าใสจริง ซื่อจือจะช่วยเราจัดการกับสิ่งของเหล่านี้เอง ในยามคับขัน ไม่ว่าอย่างไร ก็ยังคงต้องยกชื่อของฉีเซียนออกมากล่าวอ้าง หงฉีกับหวินเซิงยังคงกลัวฉีเซียนอยู่บ้าง เมื่อได้ยินกู้ชิงจูพูดเช่นนี้ จึงได้แต่สบตากัน จากนั้นก็สวมชุดฟาง กระโดดขึ้นรถม้าที่รออยู่ข้างนอก รถม้าหลายสิบคัน วิ่งเข้าออกเหรินเอิ้นถังตั้งแต่เช้าตรู่ เรียงกันเป็นขบวนยาวเหยียดอยู่บนถนนจูเซีย ร้านค้ารอบด้าน ต่างก็ไม่รู้ว่าเหรินเอิ้นถัง คิดจะทำอะไร จึงพากันชี้ไม้ชี้มือ แล้วพูดกันไปต่างๆนานา ส่วนฉีเซียนส่งคนจากค่ายลาดตระเวนไปสร้างแนวกำบังตามถนนสายใหญ่ๆ ยุ่งจนไม่ได้กลับบ้าน หวินซื่อจึงต้องเรียกกู้ชิงจูไปถาม เมื่อนางไปถึง หวินซื่อที่กำลังยืนอยู่บนทางเดินก็เอ่ยปาก ได้ยินว่าสองวันนี้ พวกเจ้าสองคนละลายเงินกันไปมากมาย เจ้าแทบจะกว้านซื้ออาหารแห้งและยาในเมืองจนเกือบจะหมด เซียนเอ๋อยังพาคนในค่ายลาดตระเวนไปทำงานนอกเมือง พวกเจ้ากำลังจะทำอะไรกันแน่ หวินซื่อมีหน้าที่ดูแลบ้านก็จริง แต่เรื่องราวนอกจวนย่อมต้องมีคนมารายงานให้นางทราบ กู้ชิงจูก้มหน้า ครุ่นคิดเสร็จแล้วจึงตอบ ฉีเซียนบอกว่าฝนครั้งนี้จะตกนานมาก ให้ข้าเตรียมตัวแต่เนิ่นๆ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ท่านแม่ถามเขาดีกว่า กู้ชิงจูพูดตามความจริงไม่ได้ จึงผลักทุกอย่างให้ฉีเซียน พวกเขาเป็นแม่ลูกกัน ให้ไปคุยกันเอาเอง ดูทำเข้า เจ้าก็ปล่อยให้เขาทำตามอำเภอใจอย่างนั้นหรือ อยู่ดีๆก็เคลื่อนไหวใหญ่โต ตอนท่านโหออกจากเมืองหลวง เคยกำชับหนักแน่นว่าทำสิ่งใดต้องให้เงียบที่สุด ตอนนี้ดีเลย ทุกคนรู้กันหมดว่าสกุลฉีกำลังทำอะไรอยู่ ท่านแม่ไม่ต้องกังวล ฉีเซียนไม่ใช่คนเหลวไหลพันนั้น ในเมื่อเขาคิดทำเรื่องนี้ ย่อมต้องมีเหตุผล ข้าเชื่อเขา ท่านแม่ก็ควรจะเชื่อเขาด้วย หากเดาไม่ผิด ฝนครั้งนี้จะตกนาน ชาวบ้านในเมืองหลวงและนอกเมือง อาจต้องประสบอุทกภัย ข้าวของที่ข้าซื้อเหล่านี้จะถูกนำมาใช้ แน่นอน เราไม่หวังว่าจะได้ใช้ของเหล่านี้หรอก แต่ถ้ามีไว้ก็อุ่นใจนี่เจ้าคะ หวินซื่อรู้สึกหมดคำจะพูดกับลูกสะใภ้คนนี้แล้วเช่นกัน ความอุ่นใจของกู้ชิงจูต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะซื้อมาได้ ได้ยินว่าวันนี้ลูกสะใภ้นำเงินออกจากคลังสินเดิมของตนไม่น้อย ลูกสะใภ้ที่ยอมละลายทรัพย์สินและเสียสติไปพร้อมกับสามีเพราะเชื่อเขา หวินซื่อไม่รู้ว่าควรจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี ทุกคนต่างพากันสงสัย จนกระทั่งฝนตกติดต่อกันยี่สิบวัน ในที่สุดความสงสัยก็เปลี่ยนเป็นความตกตะลึง ถนนส่วนใหญ่ในเมืองหลวงถูกน้ำท่วมไปกว่าครึ่ง คนบนถนนต้องถอยไปอยู่ที่สูง ในเมืองขาดข้าวสารอาหารแห้ง ชาวบ้านตกทุกข์ได้ยาก แต่เพราะฉีเซียนเร่งการขุดคลองติดต่อกันนานหลายวัน ทำให้ถนนที่เชื่อมระหว่างเมืองกับนอกเมืองไม่ถูกน้ำพัดจนพังทลาย พอจะบรรเทาปัญหาเรื่องหมู่บ้านนอกเมืองถูกตัดขาด ส่วนกู้ชิงจูก็นำคนมาตั้งจุดบริจาคโจ๊กและยาทั่วทั้งเมืองหลวง ทุกคนในจวนอู่อันโหถูกส่งออกมาช่วยกันแจกจ่ายสิ่งของ กู้ชิงจูรักษาผู้ป่วยร่วมกับหมอจากร้านขายยาในเมืองหลวงอยู่หลายร้าน หลังจากจวนอู่อันโหนำทัพออกมาบริจาค ในเมืองก็มีอีกหลายตระกูลที่ทยอยกันร่วมบริจาคโจ๊กและเสื้อผ้า เรื่องเหล่านี้ทำให้ทุกคนในเมืองหลวงตกตะลึง แม้แต่ราชสำนักก็ยังมีขุนนางทูลรายงานเรื่องนี้ต่อฮ่องเต้หยวนเต๋อเป็นการเฉพาะ ภัยพิบัติที่ไม่เคยได้รับการเตือนล่วงหน้า หากรับมือได้ไม่ดี ความเสียหายนั้นยากจะวัดด้วยเงินทอง ฮ่องเต้หยวนเต๋อเมื่อได้ฟังรายงานจึงตรัสชมจวนอู่อันโหออกมากลางท้องพระโรง ทั้งยังมีรับสั่งให้ขุนนางทั้งหลายในราชสำนักเปิดยุ้งฉางของตนออกมาด้วย คุณงามความดีของจวนอู่อันโหแพร่สะพัดไปทั่วเมืองหลวง และคุณงามความดีครั้งนี้ต่างจากการสร้างชื่อเสียงทางด้านทหาร เป็นสิ่งที่ฮ่องเต้นั้นพอพระทัยในราชสมัยของพระองค์ มีขุนนางที่ยอมสละทรัพย์สมบัติเพื่อช่วยรับมือกับภัยพิบัติ นับว่าเป็นวาสนาของบ้านเมือง
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ